แต่พี่ไม่รู้สึกอะไรกับพี่เมย์เลยนะเว้ย
รู้สึกกับพี่พลอยใส
ไม่รู้สึกเหมือนกัน
แอบชอบหนูเปล่า
ไม่พลอยใสน่ารักพี่ยอมรับนะแต่ว่าพี่ไม่ได้อะไรอ่ะ
เขาเป็นคนน่ารักมาก
อืมพี่ชอบแค่พลอยใสเต้นเท่านั้นอ่ะ
อ้าวแล้วปกติ
จ้ะ จ้ะ
ปกติเฉยๆ
เสียใจ
เสียใจทำไม
เฮ้ยทำไมพี่โฟกัสเขาชอบพูดพี่ใสทุกอย่างเลยวะ
ชอบ ชอบพลอยใสที่เวลาเต้นเต้นสวย
นี่พี่พลอยใสเป็นคนยิ้มยิ้มน่ารัก
เต้นสวยแล้วก็เป็นคนดี
ชมเหรอขอบคุณค่ะ
มาเดี๋ยวพี่เอาเลยแล้วกันจูน
อะไร ทำไมอ๋อ
หนึ่งคน
เออการบ้านไงการบ้านการบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวน้องติ๊กก่อน
มาฟัง ขนาดวางมือมันยังไม่กล้าวางบนมือพี่เลยจูน แกรู้ไหมมันวางมือยังไง
ทำไมอ่ะ
แกแบมือออกมา วางดีๆเร็วๆทำให้ดู
ก็เหมือนที่พี่รังเกียจมือหนูเวลามือหนูเปียกอ่ะ
แบมือไม่ไม่ไม่ แบมือก่อน
พี่บอกเขาทำกับหนูอย่างนี้เลยที่สมมตินี่เป็นมือหนูเขาทำอย่างเงี้ยนี่เป็นตัวหนูทำอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จับมือหนู
แบมือ
ได้เลย
แม่เลย
เอา
เอ้า
แม่
มันไม่ทันทำให้ดูเลย ไหนเอาใหม่สิ
จะพูดเลยเหรอ
จะพูดเลย
เราทำพร้อมกันไหม
ทำสมาธิก่อน
เดี๋ยวร้องไห้
ร้องไห้บ้าอะไรพี่ไม่ร้องกับแกหรอก
เอ้า โบ๊ทเหรอ
พี่ไม่มีทางร้องกับแกพลอยใส
พี่ชอบร้องเห็นอยู่นะไปแม่นไปแม่น
ไม่พี่ร้องกับจูน นั้นพี่ซึ้งกับจูน พี่ไม่ซึ้งกับแกหรอก
แม่นอยู่ไหน จ้ะ
นี่โฟกัสดูมันวางมือเรา
อะไรอะไร
นี่แบมือมาประมาณนี้
น้องเขิน
ไม่คือคนอื่นกับจูนทำอย่างนี้ฮะจับกันอย่างนี้เลยเว้ย
เอา หุย
น้องแม่ง ถ้าแตะปลายนิ้วได้มันแตะแล้วล่ะ
พี่น้อยใจ น้อยใจ
ให้อยู่กันสองคนแล้วกันนะเราไปละ
โบ๊ท
อะไรอ่ะไปไหน
ทำกันบ้านส่งก่อนดิ
คนบอกว่าอย่ายุ่งกับพลอยใส
ใครบอก
ทำไมอ่ะ
โซเชียลบอกมาคนหนึ่งสองคน
ใครนะ
ไม่รู้เขาบอกมาบอกอย่ายุ่งกับคู่จิ้นคนอื่น บอกเรายุ่งกับใครเมื่อไหร่วะ
โอ้โห
โห
ไม่เกี่ยวเลยกูจิน กูจุนมันกูจุน อ้าวมาแล้วเหรอว้าพี่ลืมรูดซิปอีกแล้ว
เฮ้ยพี่น้องเห็นก่อนผมอีกอ่ะ
ทำไมชอบลืมรูดซิปอ่ะ
พี่โจ๊กชอบโชว์
พลอยใสไม่เคยลืมเหรอ
เคย
เคยป่ะ
แม่เรียก
แม่อะไร
ฉีดเยอะไปเปล่า
แม่คนไหน ไม่ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไปเร็ว
ร้องไห้ทำไมร้องไห้หรือว่า